สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หมาน้อยธรรมดาก็จะพามาทำไม้แขวนผ้าจากแผงไข่นะครับเพื่อช่วยลดพื้นที่จัดเก็บในตู้เสื้อผ้าครับ แผงไข่ที่เราจะใช้ก็จะเป็นแผงไข่ที่เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะครับเราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นพลาสติกแบบนี้ครับผม วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับแผงไข่จะมีฝั่งที่มีวงกลมนะครับสี่รูแล้วก็ฝั่งที่มีวงกลมห้ารูเราจะเลือกตัดฝั่งที่เป็นวงกลมห้ารูนะครับตัดตามแนวยาวครับ นี่ครับ ตัดตามคลิปวิดีโอเลยครับตัดตามแนวยาวนะครับ ตัดตามแนวยาวฝั่งที่ มีวงกลมห้ารูนะครับ นี่ครับ ตัดไปเรื่อยๆเลยครับ เมื่อเราตัดตามแนวยาวเสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกครับส่วนเกินที่งอๆนะครับทั้งสองด้านเลยครับตัดออกครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัดออกครับส่วนเกินงอๆนะครับทั้งสองด้านเลยครับ นี่ครับจะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นให้เราใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกครับ ตัดตรงบริเวณที่เป็นวงกลมนูนๆนะครับตัดออกครับตัดออกให้เป็นรูนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณลักษณะ แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะนำมาซ้อนกันครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แต่จริงๆไม่ซ้อนก็ได้ครับใช้อันเดียวก็ได้ครับแต่ว่าผมลองดูแล้วถ้าซ้อนกันสองอันก็จะพอดีครับ แต่ถ้า ต้องการความแข็งแรงก็สามอันนะครับหรือต้องการแข็งแรงมากๆเลยก็สี่อันครับแต่เท่าที่ผมทดลองนี่สองอันครับกำลังพอดีครับซ้อนกัน แต่ถ้าเสื้อผ้าบางๆตัวเล็กๆก็ชิ้นเดียวก็ได้ครับ นี่ครับพอเราซ้อนกันแล้วเราก็เอาเทปใสนะครับ มาพันไว้ครับเทปใสมาพันไว้ให้มันซ้อนกันครับหรือจะติดกาวก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ ส่วนผมมี สกอตเทปใสอยู่แล้วครับผมก็เลยเอามาติดนะครับ ซ้อนกันสองอันครับของผม นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วครับ วิธีการใช้ก็นำไม้แขวนผ้านะครับมาแขวนครับ หนึ่งชิ้นจะแขวนเสื้อผ้าได้ห้าตัวนะครับ นี่ครับตามคลิปวิดีโอแต่ถ้าเกิดเราต้องการต่อก็นำอีกชิ้นหนึ่งมาต่อได้ครับ นี่ครับผมเป็นสิบตัวครับผม การใช้งานก็อเนกประสงค์นะครับเราจะแขวนกับผนังแบบนี้ก็ได้ครับห้าตัวหรือซ้อนกันเป็นสิบตัวแบบนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าเราแขวนในตู้เสื้อผ้านะครับก็จะช่วยลดพื้นที่จัดเก็บในตู้เสื้อผ้าได้เป็นอย่างดีครับผม นี่ครับ หนึ่งชิ้นแขวนได้ห้าตัวครับ ช่วยลดพื้นที่จัดเก็บนะครับในตู้เสื้อผ้าของเราครับ นี่ครับทำง่ายๆครับไม่ยากแต่ใช้ดีครับผม นี่ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ